เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆทำเลดีท่านผู้ชมเลยเลือกซื้อเลือกชมกันนะครับ พื้นที่กว้างขวางเลย สองงานกับอีก สามสิบสาม ตารางวา บรรยากาศดีร่มรื่นน่าอยู่ครับ ตัวบ้านก็พร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะครับ เจ้าของบำรุงให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมเข้าอยู่ได้เลย ทำเลดีด้วย เข้ามาจากถนนสี่เลนแค่ สองร้อย เมตรถึงตัวบ้านเลยนะครับ สองกิโลถึงตลาดนะครับ หนึ่งจุดห้า กิโลถึงแหล่งท่องเที่ยว รีวิวดูบรรยากาศกันเรื่อยๆก่อนนะครับ ตัวบ้านเจ้าของเก็บทำให้เรียบร้อยครับ พร้อมเข้าอยู่ได้เลย สะอาดสะอ้านแล้ว ทาสีให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ ประตูเหล็กดัดมีครบครบ ไฟสว่างน้ำสะดวกครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงกันก่อนได้ ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย มีบ้านสวยทำเลดีราคาถูกให้เลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ขอฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ หลังนี้เนื้อที่สองงานกับอีก สามสิบสาม ตารางวา เปิดขายในราคา หนึ่งล้านกับ แปดหมื่น บาทนะครับ หนึ่งล้านกับอีก แปดหมื่น บาท พิกัดอยู่ตำบลท่าข้าม อำเภอค่ายบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรี นี่ครับ ตัวบ้านติดถนนคอนกรีตนะครับ น้ำไหลไฟสะดวก มีเทศบาลเข้าถึงครับ เอาถังขยะมาตั้งไว้ให้ทิ้งได้สบายสบาย สะดวกสบายครับ ไม่เปี่ยวนะครับ ไม่น่ากลัวมีเพื่อนบ้านครับ แต่ไม่แออัดไม่วุ่นวาย ห้องน้ำกว้างขวางเลย เข้าจากตรงนี้ไปแค่ สองร้อย เมตรเท่านั้นเอง ถนนสี่เลนครับ ท่านใดสนใจติดต่อเข้าไปได้ครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ